สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับผม วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPad Air ห้า นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันดีกว่าครับ นี่นะฮะ เครื่องบอกเลยว่าสภาพนี่คือมือหนึ่งเลยนะครับ นี่ไม่ใช่รอยมือผมนั่นแหละครับ สภาพนี้คือสวยๆเลยนะครับ นี่นะฮะ แทบไม่มีรอยเลยนะครับนี่นะฮะ สวยๆเลยครับ ประกันยาวๆนะครับ ถึงปีหน้านะครับ ตัวนี้นะฮะ ด้านหลังครับ ตายปง Apple กล้องเกิ้งคมชัดสดใสนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ สวยๆเลยครับ สีน้ำเงิน สีบลู โอ้ สวยมากนะครับ ตัวนี้ โอเค มาดูภายตัวเครื่องกันนะครับ ตัวนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะ ติดฟิล์มมาแล้วเนาะ โอเคนะครับ มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ เป็น iPad Air รุ่นที่ ห้า นะครับ หรือ iPad Air ห้า นะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับผม ความจุนะครับ หกสิบสี่ กิกะไบต์ นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว Wi-Fi นะครับ อ่า อันนี้นะครับ ปรับแสงลดแสงได้ปกตินะครับเนาะ นี่นะครับ ทูโทนทำงานได้ปกตินะครับ เครื่องเดิมๆไม่เคยแกะเคยซ่อมนะครับ โอเค ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ จะได้ดูกันสบายตาหน่อยนะครับ มาเทสที่เสียงกันนะครับ นี่นะฮะ อ่า เนี่ยเสียงคมชัดสะใจนะครับ โอ้โห ดังกังวานมากๆเลยนะฮะ ขออนุญาตเบานะครับ แสบหูจังเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ทำงานได้ทุกฟังก์ชันนะครับ ปกติหมดนะครับ โอเค มาดูกันที่กล้องนะครับ นี่ฮะกล้องนะครับ ซูมย่อขยายได้ปกตินะครับ นี่นะฮะ โฟกัสแสงได้ปกตินะครับ นี่นะครับ โฟกัสได้ปกติเลยเนาะ สักรูปหนึ่งนะครับ อ่า นี่ฮะ รูปที่ถ่ายได้เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ เนี่ยก็คมชัดกันเบอร์นี้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาดูกันที่กล้องหน้าหรือกล้องเซลฟี่นะครับ นี่นะฮะ อ่า นี่นะฮะ ทำงานได้ชัดปกติเลยนะครับผม ได้ทุกฟังก์ชันเลยเนาะ โอเคนะฮะ เรียกว่าเครื่องสมบูรณ์มากๆ พร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะครับ อุปกรณ์ครบกล่องเลยนะครับ ครบยันซองที่ใส่เขาเลยนะครับ นี่ฮะ คู่มือของเขานะครับ แล้วก็มีเป็นตัวนี้ฮะ สายชาร์จหัวชาร์จครบหมดนะครับ มาดูหลังกล่องกันนะครับ นี่ฮะ เป็น iPad Air รุ่นที่ ห้า นะครับ เป็นตัว Wi-Fi นะครับ หกสิบสี่ กิกะไบต์ นะครับผม เป็นเครื่องไทยนะครับ เป็นสีบลูเนาะ โอเคนะฮะ เรียกว่ามาครบกล่องนะครับ พร้อมใช้งานไปเลยนะครับ ถ้าได้สนใจนะครับ ก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องแล้วก็ราคานะครับ จะแจ้งอีกทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ